สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป๊อปก็มา อีกแล้วนะคะ Nichar Channel นะคะ เนื่องจากว่าวันนี้วันวาเลนไทน์นะคะ ก็เลยมา finish look นี้ให้ทุกคนดูจะให้ how to ทุกคนดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ก็ ไปกันเลยค่ะ มาเริ่มกันอย่างแรกเลยนะคะ นี่ก็คือป๊อปลงรองพื้นของ BB ครีมของ Etude นะคะทุกคนอย่างที่ทุกคนได้เคยเห็นคลิปก่อนๆหน้านี้ก็อันนี้ก็ตามใจทุกคนเลยนะคะ ว่าจะรองพื้นยังไงเนาะ ค่ะก็มาต่อกันที่เขียนคิ้วเลยเนาะวันนี้ป๊อปก็จะเขียนคิ้วเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ เพื่อความดูน่ารักปุ๊กปิ๊กแล้วก็ความหวานแหววของการแต่งหน้าในวันวาเลนไทน์นะทุกคนนี่ ค่ะ ต่อมาป๊อปก็ลงสีตาเป็นสีของ 4U2 นะคะ เป็น Lip and Cheek Cream Pen นะคะ ซึ่งมันลงได้ทั้งแก้มแล้วก็ลงได้ทั้งปาก แต่ว่าอันนี้ป๊อปเอามาลงเป็นรองพื้นสีตานะคะ เป็นสีชมพูมากๆเลยนะคะ อันนี้คือสีเบอร์ 2 นะคะ ของป๊อปนี่ก็คือทาให้ทั่วเปลือกตาข้างบนเลยนะคะ แล้วก็ทาตรงขอบตาล่างด้วยนะคะ เพื่อความเป็นสีชมพูอันหนึ่งอันเดียวกันทั้งหมด ต่อมานะคะเราก็มาลงสีชมพูเข้มนะคะ อันสีบนขวาเนาะ อันนี้ของ palette ของ 4U2 นะคะ เอามาลงข้างล่างขอบตาเนาะ ต่อมานะคะป๊อปก็เอาสีน้ำตาลเนี่ยมาทาทับข้างล่างอีกทีนึงนะคะ เพื่อให้ขอบตาล่างเนี่ยมีความเข้มชัดขึ้นนิดนึงนะคะ ต่อมานะคะป๊อปก็จะเอาสีขาวเนี่ยทาลงไปบริเวณหัวตานะคะ เพื่อให้มันแบบวิงวิงนะทุกคนแบบที่ป๊อปกำลังทำเลยนะสองข้างเลยนะคะ ต่อมาป๊อปก็ไล่ดั้งนะทุกคนก็คือวิธีการไล่ดั้งนี่ก็คือแบบว่าตามแล้วแต่วิธีทุกคนเลยนะคะ ลองไปหา tutorial ในการแต่งจมูกแบบนี้ใน YouTube หรือว่า Beauty Blogger คนอื่นได้เลยนะคะทุกคนป๊อปไม่แน่ใจว่าแบบ การไล่ดั้งที่ถูกต้องแบบไหนจะดีที่สุดอันนี้ก็คือน่าจะอยู่แล้วแต่หน้าแล้วแต่ความชอบแต่ละคนเลยนะคะ ต่อมานะคะป๊อปก็มาเขียนอายไลเนอร์ต่อเลยนะคะ ซึ่งอายไลเนอร์ที่ป๊อปใช้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เขียนหางให้ยาวนิดนึงเนาะ แต่ว่าที่ตาเนี่ยก็คือเขียนถึงกลางตาพอนะคะ ไม่ต้องเขียนทั้งหมดเนาะ เพื่อความแบบหวานของลุคนี้นะคะทุกคนวันวาเลนไทน์ก็คือต้องหวานไว้ก่อน แล้วก็เอาอายไลเนอร์เนี่ยทาขอบตาข้างล่างอย่างที่ป๊อปทำด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยปัดมาสคาร่าไปด้วยเนาะ ตอนนี้ป๊อปก็รู้สึกอยากแต่งตาเพิ่มนะคะทุกคน ป๊อปก็เลยเอา glitter สีชมพูมาทาตรงกลางตาเพื่อความแบบวิงวิงนะทุกคน นี่ แล้วก็อันนี้เป็น blush on นะคะ สีชมพูปัดไปที่แก้มเลยนะคะ แล้วก็ปัดไปที่ตรงกลางจมูกเลยด้วยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนป๊อปก็จะมาติดขนตาปลอมด้วยนะคะ จะติดด้วยกัน 3 ช่อนะคะทุกคนก็คือติดตรงหางตา 1 ช่อนะคะ แล้วก็ไล่มาอีก 1 ช่อ แล้วก็ตากลางตาอีก 1 ช่อนะคะ ก็คือดูกันว่าจะรอดไหมนะคะ ค่ะป๊อปก็จะมาติด glitter เพิ่มนะคะ เป็น glitter tint ของ 4U2 นะคะ ราคาน่าจะประมาณ 145 บาท ถ้าจำไม่ผิดนะคะทุกคน อันนี้ป๊อปก็ทา glitter เพิ่มลงไปบนโหนกแก้มนะคะ เพื่อเป็นการแต่งหน้าเพิ่มนะคะ เพราะว่าป๊อปเนี่ยจะเอาเพชรเนี่ยมาติดบนหน้าเพิ่มนะคะ นี่เย้ ส่วนเพชรนะคะก็คือถ้าใครไม่อยากจะติดก็ไม่ต้องติดก็ได้นะคะทุกคน แล้วก็เครื่องแต่งหน้านี่คือไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ ก็คือเอาสีใกล้เคียงหรือยังไงก็ได้เลยนะคะทุกคน ค่ะ ต่อมาก็คือทาลิปเลยนะคะ สีชมพูของ Baby Bright เบอร์ 05 นะคะ ที่โรเซ่ใช้เนาะ โรเซ่แบ็คพิงค์ แล้วก็ทาลิปกลอสด้วยนะคะ เพื่อความชุ่มฉ่ำของปากเนาะ แล้วก็ทาให้มันเลยปากขอบปากขึ้นไปนิดนึงเนาะ เวลาถ่ายรูปออกมามันจะดูแบบน่ารักมากๆเลยนะคะทุกคน ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ how to ในการแต่งหน้าวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ คลิปหน้าจะเป็นยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย